ข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าซ้ายมือเป็นแปลงผักแปลงที่หนึ่งนะครับถ้าเราเดินมาอีกนิดหนึ่งก็จะเจอแปลงหม่อนเป็นแปลงที่สองนะครับ ส่วนแปลงที่สามก็จะเป็นแปลงสับปะรดแปลงที่สี่ก็จะเป็นฝรั่งไต้หวันนะครับไส้แดงนะครับผ่านมาอีกก็จะมาเจอฝรั่งซึ่งเป็นกิมจูไส้ขาวแล้วก็จะเจอน้อยนาแปลงน้อยนานะครับจนมาถึงข้างในนี่ครับก็จะมีขนุนมีส้มโอ มีกระท้อนมีชมพู่แล้วก็มีมะพร้าวนะครับพื้นที่ที่เราทำเกษตรจริงๆเนี่ยถ้ารวมแล้วปลูกผักประมาณหนึ่งไร่ปลูกผลไม้ประมาณสิบสามไร่นะครับส่วนที่เหลืออีกสามไร่ก็จะเป็นถนนเป็นอาคารเป็นสระน้ำนะครับปัจจุบัน ผลผลิตของสวนแชมป์เนี่ยที่ที่ผลิตออกจำหน่ายแล้วก็จะมีผักสลัดอินทรีย์นะครับมีคะน้ามีฝรั่ง มีขนุนมีน้อยนานะครับส่วนที่กำลังจะออกทยอยออกตามมาก็จะเป็นส้มโอกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับปีหกสามแล้วก็มาปีหกห้า เราเข้าสู่ระยะปรับเปลี่ยน Organic Thailand อีกหนึ่งใบนะครับ เกษตรอินทรีย์แบบมีมาตรฐานเนี่ยของบ้านเราเนี่ยถ้าพูดถึงเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับแต่เกษตรอินทรีย์ที่มีมาตรฐานรองรับถูกต้องเนี่ยจะต้องได้การรับรองจากมกอช มกอชหน่วยงานมกอชของภาครัฐเป็นคนดูแลนะครับของ พี จี เอส กับของ Organic Thailand ได้การรับรองจากมกอชนะครับของสวนแชมป์นี่ตอนนี้ได้มาสองใบปีหกห้าเนี่ยเราได้รับเลือกเป็นสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวของกรมส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดลำปางแล้วในปีหกห้าเราได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ของกรมพัฒนาที่ดินของอำเภอเมืองวัตถุประสงค์ของศูนย์เรียนรู้ก็เพื่อที่จะการเป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่สนใจทำเกษตรอินทรีย์แบบมีมาตรฐานนะครับกรมพัฒนาที่ดินเลือกที่จะเป็นเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมหรือที่เรียกว่า พี จี เอส นะครับทางศูนย์ของเราเนี่ยจะเป็นที่สำหรับถ่ายทอดแลกเปลี่ยนนะครับความรู้การทำเกษตรอินทรีย์แบบมีมาตรฐาน พี จี เอส เนี่ยครับให้กับเกษตรกรที่สนใจทั่วไปมีท่านใดเนี่ยสนใจที่อยากจะเข้าสู่ เกษตรอินทรีย์แบบมีมาตรฐานนะครับ พี จี เอส ทางสวนแชมป์ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ที่สังกัดกลุ่มเวียงดินยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพื่อให้พวกเราเข้าสู่เกษตรอินทรีย์แบบมีมาตรฐานรองรับนะครับ เราจะเป็นพี่เลี้ยงแนะนำตั้งแต่เริ่มไปดูแปลงให้ท่านว่าตรงไหนที่จะทำได้หรือไม่ได้ตรงไหนที่จะต้องปรับปรุงตรงไหนที่มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านมีใจเนี่ย ทางกลุ่มเวียงดินเรายินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงจนท่านได้ใบรับรองเหมือนที่สวนแชมป์ได้มานะครับ